เสี่ยศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสี่ยศักดิ์มื้อนี้มากับเจ้าโรนัลโดเนาะ
ขับพาโรนโดมาเที่ยวอันงานห้วยแถลงครับน้อง
ครับผมไอ้โรนัลโดตอนนี้เพิ่น อายุเท่าไหร่แล้วครับเสี่ย
โรนโดตอนนี้อายุ2 ปีก็อีก6 เดือนครับ
2 ปี 6 เดือน
ครับ
2 ปี 6 เดือน
เป็นลูกเจ้าสั้นครับ
เป็นลูกของเจ้าสั้น
หลานป๋าปังสายทองสุขครับ
อ๋อ
แม่เขาเป็นเงินอุทัยครับแม่เขาเป็นสายเงินอุทัยครับ
แม่คือสายเงินอุทัย
ครับเงินอุทัยบวกทองสุขครับ ออกมาเป็นโรนโดครับ
แม่เผือกบ่ครับ
แม่เผือกครับ
อ๋อ
พ่อดำครับ
เจ้าสั้นนี่ดำเนาะ
เจ้าสั้นนี่ดำครับ
เจ้าสั้นดำ ตอนนี้อายุ
ตอนนี้อายุ2 ปีก็อีก6 เดือนครับ
2 ปี 6 เดือน
ครับเปิดผสมจริงในราคา 5,000 บาท เราก็นำเชื่อจำหน่ายในชุดละ 5,000 บาทครับ
น้ำเชื่อในชุดละ5,000
ครับ12 หลอด
12 หลอด
ครับ
ผสมจริงกับ 5,000จักเทือครับเราประกันให้
5,000 ครับ รับประกัน3 เทื่อครับ
3 เทือ
ครับแล้วก็ มีโครงการครับของหมอหนุ่ยรับฝากมื้อละ150 บาท
ค่าเลี้ยงมั้งครับ
ครับค่าเลี้ยงมื้อละ150แล้วก็ ค่าผสม 5,000 ต่างหากครับ
ค่าผสมนี่คือ 5,000 ค่าเลี้ยงเนี่ยมื้อละ150บาท
ครับ 5,000 ครับ มื้อละ150ครับอยู่จักมื้อก็คูณ150ครับ
ก็คือก็แล้วแต่ว่าสิอยู่
ครับบางคนก็คือเฮาบ่ได้แบบว่าบ่ได้รับประกันติดเพราะว่ามันสิผิดใจกันเฮาเอาแบบว่าบางคนมาอยู่5 มื้อ 10 มื้อมันขึ้นเฮาผสมให้ก็คิดค่าเลี้ยง5
ครับผม
มื้อแล้วก็คิดค่าผสม 5,000 จังซี่นะครับ
โอ้เอาแบบว่าผสมแล้วกะกลับเลย
กลับเลยก็ได้ครับ แต่ว่าผู้ใดภาคสมัครใจอยากอยู่จนตรวจท้องก็ได้ครับก็หมอก็ตรวจให้ครับ
เอาตามความสมัครใจ
เอาตามความสมัครใจเพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดให้มันเป็นราคาที่ว่าเกษตรกรจับต้องได้ครับคันเฮาจะไปรับประกัน
อ๋อ
30,000 20,000 มันสิผิดกันเพราะว่า
ครับผม
คันว่าใหญ่ควายท้องสุโตผมว่ามันสิเป็นไปบ่ได้ครับ
<laughs>
ถ้าควายตัวที่บ่มีปัญหาเที่ยเดียวก็ติดแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับเที่ยเดียวก็ติด เที่ยเดียวก็ติดครับฝากพี่น้อง FC สถานีควายแล้วก็คนที่รับชมรับฟัง YouTube นี่ติดตามน้องไอ้ รายการเชือกทองคำนะครับ
ครับผมขอพูดหลายๆครับเสี่ย
ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝาก ติดตามครับแล้วก็เป็นช่องที่ว่า ให้พี่น้องได้เบิ่งควายครับเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งควายของงานหมองนี้ฝากติดตามครับฝากติดตามแล้วก็ ฝาก โรนโดจักตัวครับพี่น้องเป็นทางเลือกของสายเผือกครับ เพราะว่าควายดำเขาก็สร้างมาหลายแล้วเขาลองมาสร้างเผือกนำกันเบิ่งพี่น้อง
อ๋อ ครับผม
สร้างเผือกให้มันมีหลายๆครับแล้วก็ให้มันมีเผือกจัก150ให้เบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เผือกมันส่วนใหญ่เผือกมันจะอยู่135ถึง140ครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าอยากให้มันมี150ให้มันได้เห็นนะครับ
ตอนนี้เพิ่นเท่าไหร่ครับความสูง
ความสูงโรนโดอยู่ประมาณ157 58เนี่ยครับ
โอ้ 157 58
ครับเพราะว่าอายุแกยังหน่อยครับเดี๋ยวจะพาแกย่างออกมาข้างนอกจักหน่อยครับ
โอเคครับ
มาย่างออกมาให้ข้างนอกเบิ่งจักหน่อย ครับฝากโรนัลโด้น้ำจักหน่อยครับพี่น้องครับนี่ครับ อายุ2 ปีก็อีก6 เดือนครับเขามาสร้างควายเผือกไปน้ำกันครับพี่น้อง สร้างให้พี่น้องได้เป็นทางเลือกครับแล้วก็โรนัลโดมันบ่แม่นว่าจี ออกมาเผือกอย่างเดียวครับพี่น้องเพราะว่าพอเขาเป็นควายดำครับ แต่ว่าถ้ามันท่านออกมาเผือกมันจะเป็นเผือกสายตางที่ว่า ผิวพรรณดีแล้วก็หน้าตามันดีครับเนี่ยครับบางตัวแม่ใดที่ว่าวงเขาบ่ดีผมว่ามันแก้ได้อยู่ครับนี่ครับ กับบานหนาเขาเปิดดีครับเขาใหญ่ครับพี่น้อง
เขาใหญ่นะครับเนาะ
ครับเขาใหญ่ดีครับแล้วก็ แข้งขามันก็ใส่ได้ครับพี่น้อง แข้งขาดีครับพี่น้องแข้งขาดีขาใหญ่ดีครับแล้วก็ ลำตัวยาวครับ ลำตัวยาว ครับลำตัวยาวครับนี่ครับพี่น้องครับ เป็นควายที่ว่า สำหรับคนมือใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ว่ามองหาพ่อพันธุ์สายเผือกครับ เอาไปพาครับยังตอนนี้ ในวงการควายเฮากะเฮาใส่หลายแล้วครับแก้วฟ้าลูกแก้วฟ้ามันหลายครับบางทีพี่น้องที่หา พ่อพันธุ์ เอาไปใส่ก็ลูกแก้วฟ้าครับก็ฝากบักโดฝากบักโดครับไปไขว้สายจักตัวหนึ่ง
เอาไปควายสายเนาะ
แม่นครับพี่น้องครับเพราะว่าลูกแก้วฟ้าตอนนี้มันหลายเพราะมันหลายแล้ว ลูกแก้วฟ้ามันบ่มีตัวใส่ กะฝากโรนัลโดไปใส่น้ำยักตัวครับ ครับฝากไปน้ำยักตัวครับพี่น้อง
หางยาวแห้งครับ
ครับ
หางยาว
หางยาวดีท้ายดีอยู่ครับพี่น้องรอแต่อายุครับ ตอนนี้อายุแกยังหน่อยอยู่ครับ
ตอนนี้คือ2 ปีครับ
6 เดือนครับ
2 ปี 6 เดือน
ใช่ครับ รอแกอายุได้กว่านี้ครับแล้วก็มันจะ น่าจะพอดูได้กว่านี้ครับพี่น้องกะ ฝากไว้น้ำยักตัวครับพี่น้องแล้วก็ฝากซองของน้องไว้น้ำครับ เชือกทองคำครับ
เชือกทองคำ
จังใดครับจังใดกะ ฝากพี่ฝากน้องไปน้ำกันครับคนเฮาเลี้ยงควายครับเลี้ยงควายหาหมูเลี้ยงควายหาเพื่อนครับ
เดี๋ยวก่อนจบขอเบอร์โทรนะครับ
ครับเบอร์โทรนะครับฝากพี่น้องเบิ้งครับนี่ครับ ครับ ฝาก ครับฝากครับนี่ครับ
นี่คือ
ครับ
อันนี้เป็น
สถานีควายครับ
เบอร์โทรเสียสายครับ 08
ครับ 081ครับ876 9570ครับ
9570
ครับ Facebook ก็สเตชันเลสครับ
สเตชันเลส
ครับมียังไงก็ครับมียังไงก็ฝากนะครับเสื้อก็
เสื้อนี่ยังไงครับเนี่ย
ในราคา250 บาทครับพี่น้องพอดีลูกสาวเฮ็ดมาขายครับพี่น้องก็ผู้ใดมักก็เอาไปใส่ครับพี่น้อง 250 บาทครับครับ
จะติดต่อมาเนาะ โอ้ผม
ฝาก FC น้ำครับพี่น้อง
ครับเสียขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับพี่มาจากฟาร์มไหนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาจากคอกควายสามจอครับ
คอกควายสามจอ
ครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เนาะ
จังหวัดนครสวรรค์ครับผม
วันนี้มากี่ตัวพี่
วันนี้มาสามตัวครับ
สามตัว
ใช่ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าสายฟ้าครับผม
เจ้าสายฟ้า
ครับผม
เป็นเผือกเนาะ
เป็นเผือกครับผม
พ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
เป็นพ่อพันธุ์ครับตอนนี้ขึ้นเป็นพ่อพันธุ์
เขาเป็นลูกของตัวไหนครับ
เป็นลูกของช้างอุดรครับแม่ชื่อแม่สายไหมครับของลูกทุ่งฟาร์มครับ
แม่สายไหมของลูกทุ่งฟาร์ม
ใช่ครับ
ส่วนพ่อคือช้างอุดร
ใช่ครับ
อันนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับ
2 ปี 10 เดือนครับ
2 ปี 10 เดือน
เดือนครับผม
อ๋อความสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้สูง155ครับผม
155ละ
ครับผม
โอ้ ขอชมความหล่อหน่อยครับพี่
ครับผม
ตอนนี้มาประกวดไหมครับ
มาประกวดครับรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ขึ้นไปครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่ขึ้นไป
ใช่ครับ
ของควายเผือกเนาะ
ใช่ครับของควายเผือกครับ
อันนี้คือฟันได้คู่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับฟันคู่แรกครับยังไม่เสมอครับยังไม่สนิทดีครับ
ฟัน คู่แรกเลย โอ้หน้าหล่อมากนะพี่
ครับหน้าหล่อครับ ควายเผือกหน้าหล่อครับ
ดู นี่ครับคอแบบใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับผม
หนาๆนี่ครับอกมะพร้าวแข้งขา โอ้ใหญ่มาก ความสูง155
555ครับผม
โอ้ใหญ่มากครับหนา
ครับ
ใหญ่หนามาก
หน้าหล่อท้ายสวยครับ smooth ครับ
หน้าหล่อนะพี่เนาะ
ครับผม
พี่แล้วตอนนี้เราเปิดรับผสมไหมครับ
เปิดรับผสมอยู่ 3,500 ครับผม
ผสมตัวเนาะ
ใช่ครับมีน้ำเชื้อครับ
น้ำเชื้อจำหน่ายยังไงครับพี่
หลอดละ200ครับผม ชุด
หลอดละ200
ใช่ครับชุดละ 2,500 ครับ15 หลอดครับ
15 หลอดนี่2,500
ครับผม
โอ้ใหญ่มากครับ ลูกของช้างอุดรเนาะ
ช้างอุดรครับ
เพิ่งจะ2 ปี
10 เดือนครับ
2 ปี 10 เดือนเดี๋ยวดูไข่ครับ ครับท้ายแบบหนาๆ ไข่ครับพี่น้องสวยๆครับ
สายฟ้า เก่ง ไอ้ตัวนี้ ร้อนแล้วเริ่มร้อน
พี่แล้วมีโครงการไหมครับสมมติว่า
ก็อนาคตก็น่าจะมีครับผม
อ๋อ
ครับแต่ตอนนี้ <laughs> ยังคือยังเดินสนามอยู่ก็เลยยังอีกสักพักหนึ่งใช่ครับยัง
ก็เลยต้อง ให้เขาได้
ครับ
สมบูรณ์เนาะเพื่อที่จะได้ไปโชว์ให้พี่น้องได้ดูเข้าร่วมประกวด
สมบูรณ์ใช่ครับ ใช่ ครับผม ครับ
ฟาร์มเราอยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่บ้านนนโม่ครับอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ชื่อฟาร์มอะไรครับ
คอกควาย3จอครับ
คอกควายสามจอ
ครับช่างเก่งควายไทย
ช่างเก่งควายไทยเนาะ
แอน
เบอร์โทรพี่
081ครับ
081
971
971
3902ครับ
3902
ครับผม
ก็ติดต่อได้เลยเนาะช่างเก่ง
ครับผมช่างเก่งกับจ๊อบครับ
กับคุณจ๊อบเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ตัวแทนของพี่วุฒิบ่าวอุดรครับ
อ๋อตัวแทนของพี่ อุด
ครับวุฒิชัยฟาร์มครับ
วุฒิชัยฟาร์มมาจาก
ครับ มาจากบ้านโนนสูงครับอุดรธานีครับ
วุฒิชัยฟาร์มบ้านโนนสูง ตำบลไหนครับ
ตำบลโนนสูงครับ
ตำบลโนนสูง
ครับ
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
อุดรธานีครับ
อุดรธานีครับผม
ครับผม
มื้อนี้เฮาได้ควายมาจักโตครับ
เอามาสี่โตครับ
มาสี่โตเนาะ
ครับ
โตนี้เพิ่นชื่อว่าไงครับ
อันพรฟ้าครับ เป็นลูกของบ่าวหัวแก้วครับ
ชื่อ นี่คือลูกของบ่าวหัวแก้ว
ครับ
ชื่อว่าพรฟ้า
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือน
ครับผม
2 ปี 5 เดือน ความสูงเท่าไหร่ครับ
สูง 150ครับ
150เนาะ
ครับ
มื้อนี้เฮามาร่วมประกวดบ่ครับ
ครับร่วมประกวดครับ
รุ่นใดครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ อยู่นี่เพิ่นแยกเพศบ่พี่
แยกอยู่
อยู่งานนี่
แยกสี
แยกดำแยกเผือกกันบ่
ครับผม
อ๋อดีเลยครับ
รุ่นฟันแท้แยกครับ แต่ว่าจูเนียร์จะบ่แยกครับ จูเนียร์จะรวม
จูอ๋อสิบ่มีจูเนียร์อันรุ่นฟันน้ำนมบ่
รุ่น ครับฟันน้ำนมครับบ่มี
คือร่วมกันเลย
ร่วมเผือกกับดำครับ
อ๋อฟันน้ำนมเผือกกับดำคือเขาร่วมกันเลย
ครับผม
โอเคครับ แต่ว่ารุ่นฟันแท้เพิ่นแยกให้เนาะ
ครับแยกอยู่ครับ
ของเขาเนี่ยฟันแท้หนึ่งคู่บ่ครับ
ครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่แล้วก็ ความสูง150
ครับ
ความเด่นอ้าย ความหล่อเพิ่นตัวนี้
ความเด่นมันก็เป็นสายแก้วฟ้านะครับ มันก็วงเขามันก็ไปทางของสายแก้วฟ้า
โอ
แล้วก็
้
เอิกบักพร้าวใหญ่เลยพอครับพ่อนี่เอิกบักพร้าวใหญ่ แล้วก็ขาก็ เนื้อหนังดีอะครับ
โอ้เผาใหญ่เนาะ
ครับผม แล้วก็พอมันให้บั้นท้ายงามครับท้ายก็สวย
โอ้ เดี๋ยวชมถ่ายครับ บ่าวหัวแก้วนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าเนาะครับ
ครับลูกแก้วฟ้าครับ
นี่ครับพี่น้อง ต้นโตครับ เป็นลูกของบ่าวหัวแก้วบ่าวหัวแก้วเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับ นี่ครับถ่ายครับ ถ่ายใหญ่มั้ครับ
ถ่ายงามครับถ่ายได้พอเลยครับพอ
ถ่าย โอ้ ถ่ายสวยเลยเนาะ นี่ครับถ่ายเป็นใหญ่ ถ่ายกว้างเนาะถ่ายกว้างเต็มครับ ป๊อดเอาพี่ อันนี้เป็นควายแมนป่ะ
ค่อยแม่ครับ
ป๊อดผมว่าเป็นควายผูไหม
อันนี้เพศเมียครับ
ก็ เพศเมีย ว่าสิมาเบิ่งไข่ทั้งไทย <laughs> ตัวใหญ่ผมว่าเป็นตัวเมียตัวผู้ไหม ว่าได้แท้เป็นควายแม่ครับพี่น้องเบิ่งครับ โหใหญ่ๆครับ เพศเมียสูง150แล้วมาครับเนี่ย
ครับผม
2 ปีเท่าไรก็ไอ้
2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือนเพศเมียครับพี่น้อง ฟันแท้ ท่านได้ผสมบ่ไอ้นี่
ยังครับ ยังบ่ทันผสม
บ่ได้ผสมอยู่แม่นบ่
ครับ
ป๊อด
ตอนนี้ก็คือเดินสนาม
โอ้ตอนนี้เฮาสิให้เดินสนามซะก่อน
ครับผม เพราะว่ามันก็บ่ กระทบกระเทือนเท่าลูกนะครับ เวลามีลูกเราเดิน
อ๋อ ครับ
ทางมันไกล
คันเวลาท้องแล้วเฮาก็สิงดการประกวดเนาะ
แม่นครับ
ก็สิงดไว้
อันนี้ก็ได้แชมป์อยู่พิษณุโลกครับ
ตอนนี้เห็นไหมครับ
งานล่าสุดนี่ครับแชมป์อยู่พิษณุโลก
งานเดียวพิษณุโลกได้แชมป์
ครับ
ประเภทควายเผือกบ่ครับ
ครับ ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมตอนนั้นบอสได้ดุด
ครับ
โอ้ โหใหญ่ๆผมเบิงผมก็ว่ามันควายผูไหม เบิงครับ
เอิกบักพร้าวได้พอครับ
ใหญ่ตอนแรกผมนึกว่าควายผูนะครับควายตัวนี้ ไปเบิงไทยผมว่าสิเบิงไข่บางหัน
ฝั่งนู้นมันแสง
โอเคครับพี่
อะไรนะเมืองของลูกบ่าวหัวแก้ว
อันนั้นลูกของไผ่ครับ
บ่าวหัวแก้วคือกัน
พี่สะดวกไป
ครับ
ชมบ่ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง
พ่อไปยืนข้างนี้ก็ได้พ่อไปยืนข้างพ่อไปยืน
ป๊อดกล้วยแม่ไหมครับ
สวยเลย
ผมว่ามันกล้วยผูไหม
สวยมากเลย
โอเคครับพี่ ตัวนี้
อันนี้เป็นลูกของบ่าวหัวแก้วคือกันครับ
นี่ก็ลูกของบางหัวแก้ว
1 ปี 5 เดือน
1 ปี 5 เดือน ตัวนี้เป็นผูหรือเมียครับ
ตัวเมียครับตัวนี้
อันนี้ก็เมีย
ตัวผู้ครับ
อันนี้ผูมันปะ
ครับผมตัวผู้
อันนี้ตัวผูเป็นลูกของบางหัวแก้วเนาะ
จุดเด่นครับเออบักพร้าวคือพอคือเรา
เออเผาใหญ่บ่ครับ
ครับเออบักพร้าวกำลังเนี่ย
โอ้ใหญ่ดีเนาะเออเผาเนี่ย เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่มาได้ไอ
แม่ตัวนี้สูงไว้50ครับ
เป็นแม่เพิ่นควายเผือกหรือควายดำครับ
แม่ควายดำครับ
แม่เป็นควายดำบ่ สูง150
ครับตัวนี้กับแม่ควายดำ
ตัวนี้กับแม่ควายดำเหมือนกัน
ครับเป็นน้องตัวนี้ครับ อันนี้ก็ลูกบ่าวหัวแก้ว
โอ้ นี่ก็คือลูกของบางหัวแก้วเหมือนกัน แต่อันนี้ออกดำแม่ดำมันบ่ครับ
ครับอันนี้ตัวแรกเลยของบ่าวหัวแก้วครับ
ลูกเพิ่นบ่
ครับอันนี้ตัวที่สอง
โอ้นี่ลูกคือลูกตัวแรกเลย
ครับ
ดำตัวนี้ดำตัวนี้ชื่อว่าไหนพี่
อันนี้เนื้อแก้วครับ
ฮะ
เนื้อแก้ว
เนื้อแก้ว
ครับ
ชื่อเนื้อแก้ว
ครับผม ชื่อเนื้อแก้ว
ครับผม เอาตัวนี้เพิ่นตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
1 ปี 5 เดือนครับ
1 ปี 5 เดือน ปี 5 เดือนครับพี่น้อง ความสูงเท่าไหร่นะครับ
142
142 142เนาะ
ครับ
นี่ครับ142ครับพี่น้อง พี่ดึงไปข้างหน้าหน่อยได้ป่ะครับ อันนี้จังเป็นตัวผูครับ นะครับเดี๋ยวรอเพิ่นกำลัง แก่เข้าจักน้อย โอ้หางงามหางลามแห้งครับ พี่เอามาข้างหน้าจังหน่อยเลยครับแจ้งๆ นี่ครับข้อแบบใหญ่ๆเลยครับข้อใหญ่ข้อตันเลยครับ142ครับ
ครับผม
ปี5 เดือนเนาะ
ครับผม
ปี5 เดือนครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้เงาหางใหญ่แห้งครับเบิ่ง ไข่ก็สวยครับไข่สวยหางยาวหางลาม หางยาวลามครับ นี่ครับต้นโต อันนี้เพิ่นนี่ไปประกวดร่วมกับควายดำครับ
อันนี้ประกวดกับควายเผือกนำกันครับรุ่นโอเพ่นครับ แบบทั่วไปครับฟันน้ำนมทั่วไปตัวความสูงเกิน120
โอ้เพิ่นนี่แยกเฉพาะควายเผือกคือกันบ่ครับ
ครับ
อ๋อมีควายเผือกคือกันตอนนี้รอประกวดบ่ครับ
ครับรอเขาประกวด
รอเขาประกวด โอ้งามงามครับ รอเลย เอาไอ้ฟาร์มเฮานี่เบอร์โทรเบอร์ใดครับพี่
เดี๋ยวผมเอาเบอร์กันบ่ถูกเพราะว่ามันต้องเป็นเบอร์ฟาร์มที่
อ๋อครับ
ว่ากินไปอยู่ฝ่าย
นี่ครับพี่น้อง
084ครับ
084
727
727
3002ครับ
3002เนาะ
วุฒิชัยฟาร์ม
วุฒิชัยฟาร์มอยู่จังหวัด
อุดรธานีครับ
อำเภอเมืองอุดรเนาะ
ครับผม
ครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมครับ
เข้ามาจากฟาร์มไหนเนาะครับ
อยู่อำเภอบ้านไม้ครับ ฟาร์มคอกควายงามบ้านแดงใหญ่ครับอำเภอบ้านไม้
อำเภอ ควายงาม บ้านแดงใหญ่มาครับ
ตำบลแดงใหญ่ครับ
ตำบลแดงใหญ่อำเภอ
อำเภอบ้านไม้ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ของเฮาเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์บ่ครับ
ยังไม่ได้เปิดครับแต่ว่าก็สิเปิดไว้นี่แหละครับ
อ๋อตอนนี้ยังเป็น
ยังเป็นหนุ่มหน่อยอยู่ครับ
หนุ่มหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
กลับจากงานนี่แหละครับ
กลับจากงานนี่มันบ่ครับ
แม่นครับ
อืมครับผม เพิ่นชื่อว่าไหนครับเนี่ย
ขาวมงคลครับ
ขาวมงคล เป็นลูกของ
ลูกของเอกมงคลครับแม่ฝ่าย
เอกมงคล แม่เนี่ยเป็นแม่ฝ่ายมั้ครับ
แม่นครับ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
22 เดือนครับ
22 เดือน กะ ปีกว่าเนาะปีปลายเนาะยังบ่ทันได้เต็ม2
แม่นแม่น
ปีครับ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับตอนนี้
150ครับตอนนี้
150
ครับ150บวกอยู่ครับ
150บวกเป็นลูกของเอกมงคลเนาะ
แม่นครับผม
นะครับความรอของหนา ตอนนี้ฟันน้ำนมครับ
แม่นครับ
มาเขารวม รุ่นฟันน้ำนม
เป็นน้ำนมโอเพ่นครับ
โอเพ่นเนาะ นะครับแข้งขา ต้นโตครับ นี่คือทายาทของเอกมงคลครับพี่น้องครับ อยู่อำเภอใดก่อนพี่
อำเภอบ้านไม้ชัยพลครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อำเภอบ้านไม้ชัยภูมิแต่ว่าขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
แม่นครับ
โอ้ออกมาแบบพอเลยเนาะ
แม่น
แบบ ออกมาแบบเอกมงคลเลยครับพี่น้อง นะครับเบิ้งไข่ครับ ไข่สวยครับ หางยาวนะครับ ไข่สวยโอ้ออกไปข้างนอกแล้วครับจะได้ชัดๆ นี่ครับถ่าย แบบใหญ่ๆเลยครับถ่ายบางหน้าตัด โด่งๆเลยครับยังโด่งๆ กกหางแบบใหญ่ๆครับ ตอนนี้ยัง ปีปลายมา
แม่นครับผม
ปีปลายแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ได้ถึง2 ปีเต็มเลยครับ แต่ว่าก็ โครงสร้างเนื้อหนัง บานี้กลับไปในเฮาก็สิเริ่มเปิดมันบ่ครับ
แม่นครับผม
เปิด ก็คิดว่าสิประมาณเท่าไหร่ครับ
3,000 ครับ
3,000 3,000นี่จักรอบครับเทื่อ
สองเทื่อครับ
สองเทื่อบ่ประกันให้สองเทื่อ
แม่นครับ แม่นครับ
ขาวมงคลนะครับพี่น้องเป็นลูกของเอกมงคลครับ นะครับเบิ้งเล็บสวยครับ กระดูกแข้งขาเนื้อหนังดีมากครับ เป็น พ่อพันธุ์ดาวรุ่งทางเลือกอีกตัวหนึ่งครับ ขอเบอร์โทรนะครับพี่
092 ครับ
092
389
389
7657 ครับ
7657เนาะ
ครับผม
อันนี้อยู่ที่คอกควายบ้านแดงใหญ่เนาะ
แม่นครับคอกควายงามบ้านแดงใหญ่ครับ
ตาม คอกควายงามบ้านแดงใหญ่กับเจ้าขาวมงคล
แม่น
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ